โอเคค่ะแด ผู้ชายพี่เปลี่ยนอันนี้นิดนึง
พี่หยอกคืออันแรก อันแรกเลยใช่ไหมครับ
ลอยอ่ะเดี๋ยวมันเช็ดรอย
พี่หรอ กดก่อน ใจต่อ แต่ดีมันแตกไม่หมดอ่ะอ๋อหมด แค่ต้องปิด
ช่วยได้ หนูจะจำ จะแตก
กดให้แน่นแล้วก็เอาใส่ช่องฟิตไว้ มันก็จะ
เยี่ยม ต้องหนูว่าทิ้งเลย
โอเคนะครับ โอเคครับขออีกเทคนะครับ นักแสดงเข้าที่ครับ พร้อมนะเต็มที่นะทุกครั้งทุกเทคเหมือนใหม่ๆสดๆนะครับพร้อมเพลงมา
ยิ้มแย้มนะครับยิ้มแย้ม
กล้อง action
ครับฟาสสอง
กระโดดก่อนนะระวัง จับ
Oh, let me say, just to say what I say. Oh, do you say, just to say what you say? Oh, let us say, just to say what we say. Now what we say, just something to be gay. To share the trouble and the care of the day away. Let us sing a song, we want to be happy today.
ดีมากครับ เอาอยู่นิดหนึ่งนะ น้องขออีกทีแต่ว่าเปลี่ยนเลนนะครับขนาดใกล้เข้าไปนะครับ เมื่อกี้โอเคแล้ว ใกล้ที่ Natthew เพราะรู้สึกมันหลวมๆมันไม่ค่อยมีใกล้